สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับมื้อนี้ สิพามาเมืองมาชมต้นสมุนไพรที่ค่อนข้างหายากครับมากที่สุดเลยครับ นี่เป็นต้นพญารากหอมครับพญารากหอมนะครับเนาะ อาจจะเห็นบ่ชัดนะครับ เนี่ย กล้องสะท้อนแสงแดดเนาะครับ นี่พญารากหอมครับ อบเชยเถานะครับอบเชยเถา ว่าตำยานครับตำยานตัวเมียนะครับเนาะ นี่ จะเป็นเถาวัลย์ลักษณะแบบนี้ครับเถาวัลย์ลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ พญารากหอม เวลาเถาวัลย์ของเขายาวนะครับเนาะ เขาสิเลื่อยขึ้นไปนะครับเนาะ จะไปเกาะตามต้นไม้หรือว่าตามข้างตามหยังที่มีนะครับเนาะ นี่ก็เป็นลำต้นของเขาครับสำหรับพญารากหอมครับ เป็นสมุนไพรครับสมุนไพร สมุนไพรนะครับเนาะพืชสมุนไพร ค่อนข้างหายากนะครับ หาเดินเลาะเดินชมไปเมืองอีก หม่องหนึ่งครับ อยู่ในสวนครับสวน ตาม ทุ่งไร่ทุ่งนาเลยครับนี่ สำหรับ สองต้นนี้ก็ได้ เอามาปลูกใส่กระถางไว้ครับนี่ ผมได้ขุดมาปลูกใส่กระถางไว้นะครับเนาะ พญารากหอมครับพญารากหอม เดี๋ยวไปเมืองอีก ที่หนึ่งครับ เดี๋ยวพยางเลาะไปเมืองอีกหม่องหนึ่งครับ มีหลายต้นพอสมควรแล้วครับอยู่หม่องหันนะครับเนาะ พญารากหอม อบเชยเถา เชยเถาหรือว่า เชียตำยานครับ ต้นตำยาน ตำยานตัวเมีย เนาะ เอาขึ้นอยู่ตามโอ้เหรอครับตาม เนินตามโคก ตามป่าครับเนาะ หม่องใดเป็นแปลนหม่อง บ่ฮกบ่หยังก็สิ ใส่อยู่นะครับเนาะ นี่ ฮอดแล้วครับที่นี่ นี่ก็เป็น ป่าผักหวานนะครับเนาะ เป็นต้นผักหวานต้นผักหวานนี่ ขึ้น ตามบริเวณนี้แหละครับ นี่ยารากหอมเนาะ นี่ แม่นครับนะครับเนาะยารากหอม อีกจุดหนึ่งครับ จุดหนึ่งต้นหนึ่ง ลวดลายนะครับลวดลายใบของเขานะครับเนาะ สวยครับสวยงามครับนี่ เป็นลวดลายคือคล้ายๆก้างปลานะครับ คล้ายก้างปลา เป็นสีขาวแจ่มเขียวนะครับเนาะ ใบเป็นสีเขียวแบบนี้ลวดลายของเขาอีก เป็นลวดลายคือคล้ายๆก้างปลานะครับเนาะ ก้างปลา ตรงนี้ก็ เป็นเบี้ยอยู่ครับ เถาวัลย์ของเขาก็จะเริ่ม งอกขึ้นมานะครับขึ้นมา นี่ก็ เกิดแซมขึ้นมากับต้นผักหวานครับ ต้นผักหวานเนาะ นี่ก็แม่นครับ ยารากหอมครับ นี่ ที่ก็ หลายแล้วขึ้นตามบริเวณนี้นะครับเนาะ หลายต้นนะครับเนาะที่ขึ้นมานี่ ยารากหอม ว่าสรรพคุณหลายแท้เลยครับนี่ สรรพคุณของพญารากหอมนี้นะครับเนาะสรรพคุณหลักๆอ่ะ เป็นยาบำรุงร่างกายครับ บำรุงร่างกายสำหรับเพศชายนะครับเนาะ ไรนกเขาบ่คันนะครับเนาะ เอา รากเอาหัวนะครับ ต้มหรือว่าไป ดองยานะครับเนาะ นี่อีกต้นหนึ่งครับ ส่วนใบของเขาก็ มีประโยชน์คือกันครับนี่ ว่าเอาไปเฮ็ด เป็นยา แก้สิวแก้ฝ้ารอยจุดด่างดำสั้นครับนี่ ยารากหอมนี้แล้วครับเนาะ สกัดนะครับเนาะสกัดเป็นยา ตะกี้หลายครับหลายขึ้นหลายครับ ขึ้นตามบริเวณนี้นะครับเนาะ ตามบริเวณนี้หลายต้นด้วยกันครับ พอดีผมมาตัดหญ้าออกนะครับ ก็เลยบ่ได้ขึ้นอีกครับนี่ตัดหญ้า หกหลายก็มองบ่เห็นครับมองบ่เห็นเลยบ่ทันได้ขึ้นอีกครับ นี่เขาหัวกำลัง เริ่ม แตกขึ้นมาครับ เถาวัลย์ของเขาก็เริ่มแตกขึ้นมานะครับ นี่ครับ ดินก็สิแจ้นก็สิแน่นแน่นะครับนี่ ถ้าขุดก็สิขุดยากแน่นะครับเนาะ บ่ได้ขุดรากให้มองนะครับนี่ รากของเขาก็ มียางครับ มียาง เป็นขาวๆนะครับเนาะยางเป็นสีขาว ยางเป็นสีขาวกลิ่นหอมมากเลยครับนี่กลิ่นหอมครับกลิ่นหอม หอม คือกับแป้งคือกับน้ำอบแล้วครับนี่ พญารากหอมนะครับเนาะ พญารากหอมครับ วันนี้ก็ พาพี่พาน้องมาเมืองนะครับเนาะ บ้านสมุนไพรนะครับที่หายากนะครับเนาะพญารากหอมครับ ผมมีอย่างหลายหรอกครับ สำหรับวันนี้ครับเนาะ คืออาจจะมีหลายคนนะครับบ่รู้จัก บ่เคยเห็นนะครับ บ่ได้พ้อ ต้นจังใด นี่ ต้นแบบนี้แหละครับนี่พญารากหอมครับ สรรพคุณของเขาหลายสรรพคุณครับสรรพคุณ มีมากหลายกว่า10อย่างด้วยกันครับสำหรับสรรพคุณนะครับเนาะคุณประโยชน์ของเขานะครับเนาะ มีหลาย มากกว่า10สรรพคุณด้วยกันครับสำหรับพญารากหอมนี่นะครับเนาะ วันนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับสำหรับ ผู้ใดที่เข้ามา เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ ของสีแพรเกษตรอีสานนะครับเนาะ วันนี้ก็ ขอลาขอตัวไปก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ได้จากพี่จากน้องไปนะครับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่นะครับเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ